สวัสดีค่ะ แฟนบอล FC Mobile ค่ะ วันนี้เกลก็จะมาทำภารกิจแลกเปลี่ยนฮีโร่นั่นเองนะคะ ก็ พอดีลูกบอลโทเค็นฮีโร่ครบ 100 แล้วนะคะ เกลก็จะ มาแลกตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีตัวแรก เกลแลก CB พี่สแตมไปแล้วนะคะ แลกไปแล้วตรงนี้ราคา 1,800 ล้านนะคะ แล้วเกลก็จะมี L W 106 CB 105 CM 106 GK 105 RB 106 นะคะ ก็วันนี้เกลก็กะจะ มาแลกตัว GK 105 นะคะ เพราะว่า นักเตะเกล ราคาถูกนะคะ แต่เหนียวนะ แต่เกลอาจจะไม่ขาย เกลอาจจะเก็บไว้นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิด ใช้งานไม่ดีเกลก็จะเอาตัวเก่ากลับมาใช้นะคะ ถ้าเกิดกรณีที่ใช้งานไม่ดีหรือ ตัวใหม่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะ เกลก็จะเก็บไว้ เกลจะไม่ขาย เพราะว่าเกลมีแผนสำรองของเกลอยู่แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ GK 105 นะคะ ที่ลุ้นเนี่ยคือ <laughs> ลุ้นราคาดีกว่าเนาะ Harvard ใช่ไหม ตัวนี้คือ Harvard ใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเกียวอ่านถูกหรือเปล่านะ อ่ะ มา ลุ้นราคากันดีกว่า GK 105 เป็นโกนะคะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่า GK คือตำแหน่งอะไรก็ตำแหน่งโกนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นราคากันดีกว่านะคะทีม Harvard นะคะ โอเค ไปที่การแลกเปลี่ยนนะคะ ต้องใช้โทเค็น100นะคะ100เต็ม อ่ะ แลกเลยนะ1 2 3ปึ้ง มาลุ้นราคากันดีกว่า GK Harvard 105 นะคะ โอ้ย ราคาไม่แพงนะคะทุกคน ราคา 298 ล้านเองเนาะ ไม่แพงนะคะ คือราคาไม่สูง สักเท่าไหร่นะคะ มา เกลว่าเกลก็คง เดี๋ยวเกลจะมาลองดูนะ ติดลบหมดเลย งั้นเก็บไปก่อนนะคะ เพราะว่าโกเก่าเกลก็เหนียวอยู่แล้วนะ อ๋อ แต่เกลมีแผน 2 แผนนะคะ 2 แผน แผนนี้ก็จะมี พี่ซอนนะคะ 104 CDM คนนี้นะคะ แล้วก็ CB แผนนี้ แล้วเกลก็จะเอามาใส่แผนนี้นะคะ เกลเริ่มทำอีกหนึ่งแผงนะคะ เกลจะมาใส่แผงใหม่นะคะ อีกแผงหนึ่งนะคะ นี่ เกลมี2แผงนะทุกคน เพราะว่านักเตะดีๆมันล้นไปหมด เกลจะเก็บไว้นะคะ อันนี้พี่เบคแฮมนะคะ ราคาพันกว่าล้านนะคะ คนนี้พี่ซอนราคาพันกว่าล้านนะคะ ก็ เดี๋ยวเก็บให้ดู พี่เบคแฮมคนนี้นะคะ 1,330 ล้านนะคะ ที่อีกแผงหนึ่ง แล้วก็พี่ซอน พี่ซอนอยู่ไหนเอ่ย พี่ซอน พี่ซอน พี่ซอนอยู่ไหน อ่ะ พี่ซอนเกียวหาย นี่ไง พี่ซอนคนนี้ 1,420 ล้านนะคะ แล้วก็อันนี้หมายถึงอีกแผงหนึ่งเนาะ แล้วก็พี่อีกคนหนึ่ง พี่คนนี้นะคะ 400 กว่าล้าน ก็คือปั้นอีกแผงหนึ่งแผงใหม่นะคะ เป็นแผง 4เป็นแผง 433 นะคะ อันนี้เป็นแผง 433 ส่วนที่เกลใช้ปัจจุบันเป็น 41212 นะคะ โอเค ตามนี้ อันนี้ฝึกไหม อันนี้ฝึก โอเค เดี๋ยวเกลจะมาทำภารกิจฮีโร่นะคะ ต่อนะคะ อันเนี้ยชอบมากเลย มันเล่นง่ายมาก มันเหมือนเป็นการฝึกด้วย <laughs> ว้าย สูงไป อ้าว ได้ด้วยนะ ได้อยู่นะ นี่ ผ่านแล้ว ชอบมาก เป็นอะไรที่ง่ายมาก อันนี้เล่นง่าย เพราะว่าเขามีแต้มมาให้อยู่แล้ว สบายสบาย ว้าย อ้าว เข้าแล้ว เย่เย่ นี่มันง่ายมากเลย สบายสบายชิวชิว ชิลมากเลย ภารกิจ ชอบภารกิจฮีโร่มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันเล่นง่าย <laughs> ง่ายมาก แล้วเกียวก็จะไปรับของ รับของฟรี รับโทเค็นพลังงานฟรีนะคะ เอ้ย ยิงไกลเลย เย้ พี่โดของเรายิงไกลได้แล้ว เพราะปกติยิงไกลไม่ค่อยเป็น ไปลุยต่อ ไปพี่โด พี่โด พี่โดไป อ้าว เอ้า อะไร ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว ชิวๆนะคะ ชนะอยู่แล้ว เพราะมันเป็นภารกิจที่ง่ายมาก เมื่อกี้เงียบเลย กำลังเพลินกับการเตะอยู่ <laughs> กำลังเพลิดเพลินอยู่นะคะ นี่ ได้รับโทเค็น แล้วก็ได้รับของฟรีนะคะ ได้รับของฟรีเต็มเลย ว้าว มาลุ้นด้วยกันนะคะ นักเตะค่ะเวอร์ชั่นฟรีคนนี้ จะได้อะไร อุ้ยฮาโลวีนหรือเปล่า ฮาโลวีน CAM CAM นะคะ 101 นะคะ ฮาโลวีน ราคา 264 ล้านนะคะ CAM นะคะ ไปเป็นบททดสอบ ฮีโร่ต่อนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้เส้นล่างนะคะ มี FC บอกว่าให้ใช้เส้นล่างทั้งเส้นเลย จะไปทะลุตรงนู้นง่ายนะคะ ไม่งั้นนะมันหยุดนะ บางทีเกลยังเคยเลยหยุด stop เฉยเลย มันไม่สุดนะคะ เกลก็เลยต้องใช้เส้นล่างแบบที่ FC บอกนะคะ มันก็จะพาไปถึงฝั่ง ของขวัญเล็กน้อยจากสหาย นี่นะคะ นี่เลย ยาวๆ ยาวๆ เลยจ้า เส้นล่างทั้งเส้นนะจ๊ะ อัญมณี 200 เพชร รับยาวๆ เป้าใหม่เดียว เกม skill เป้าใหม่เดียว นี่ ชอบมาก ว้าย สูงไปนิดนึง ได้อยู่ อ้าว อันนี้เลย ข้ามเลย แมวเหมียว แมวดำ เกม skill ประตู อันนี้เหรอ พี่โรนัลโด พาเกลวิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ไป ครบ skill ผ่านประตู เส้นล่างยาวๆเลยจ้า นี่ไง สุดทางนะคะ สุดทางเลยจ้า นี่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  แล้วก็มี อ้าว ไม่มี รับของไม่ได้อ่ะ หรือว่าเกียวต้องเปลี่ยนเส้นหรือเปล่ารอบหน้า มันเป็นเส้นเดิมหรือเปล่า สงสัยรอบหน้าต้องเปลี่ยนเส้นละมั้ง มันไม่ทั่วกันละมั้ง ใช่ไหม สงสัยจะใช่ โอเค นี่ก็รับภารกิจเรา อ่ะ ก็ครบแล้วเนาะ ก็ขอบคุณ FC แฟนบอลที่เข้ามาดูคลิปกันนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า